เรียนเชิญลุงปรีชาครับ
พี่น้องกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ที่อยู่ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครแห่งนี้ กับที่อยู่หน้าจอโทรทัศน์ที่บ้าน และประเทศต่างๆทั่วโลก ขณะนี้ สถานการณ์ของชาติบ้านเมือง กำลังต่ำทรามลงทุกวัน ในทุกๆด้านซึ่งจะไม่เสียเวลาที่จะมาพูดให้เรา ได้เสียเวลาฟังความชั่วความเลวของระบอบทักษิณที่กำลังทิ่มตามชาติอยู่ในขณะนี้แต่จะบอกพวกเราว่าเมื่อถึงวันเผด็จศึกแล้ว เชื่อว่าพวกเราจะรวมตัวกันโดยไม่ต้องประกาศโดยเวลาที่ไม่ทันข้ามคืน ขอบคุณครับ
เชิญเสชูเกียรติครับ
สวัสดีครับพี่น้อง แห่งกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ที่รักชาติ และราชบัลลังก์ ผมจะสรุป การปฏิบัติของเราเมื่อวานนี้นะครับที่เราได้นำดอกไม้และไปเบ่งบานที่กระทรวงพาณิชย์ เมื่อวานนี้ เราได้ประสบผลสำเร็จ ถึงแม้ว่าดอกไม้ จะบานไม่สมบูรณ์นักก็ตาม แต่เราได้แสดงให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบว่า เราก็เดือดร้อนเหมือนกับพวกท่านทั้งหลายเหมือนกันครับ เมื่อวานนี้เราได้รับการต้อนรับนะครับจาก อธิบดีกรมการค้าภายใน ซึ่ง มีขนาดแค่2 ศอกนะครับ ท่านออกมาต้อนรับเราอย่างดีแล้วก็ไม่สะทกสะท้าน ผิดกับไอ้ที่มีหน้าอก3 ศอกมันหนีเราไปตั้งแต่เช้าแล้วครับ ไอ้พวกที่รับผิดชอบตั้งแต่รัฐมนตรีช่วย มันหนีหายเราไปหมดมันมีอก3 ศอกนะครับแต่มันให้อก2 ศอกมาต้อนรับเรา นอกจากนั้นยังมีข้าราชการนะครับ แต่ หลายระดับ ที่เจอกับพวกเรา แล้วเขาก็บอกว่าเขาเอียนไอ้พวกนี้เต็มทีแล้ว เขาบอกว่าไอ้พวกนี้มันมามันไม่มีความรู้อะไรเลย มันไม่มีความรู้เลยแล้วมันจะมาบริหารประเทศชาติ ที่มันรู้ก็คืออย่างเดียวก็คือมันต้องการที่จะหาเงินเท่านั้นเองครับ ผมได้เรียนถามอธิบดีกรมการค้าภายในว่าที่ประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสอยู่ทุกวันนี้ กลไกของตลาดเนี่ย มันมีอยู่3อย่างเท่านั้นเอง คือ1ผู้ผลิต2ผู้ค้าและ3ผู้บริโภค สินค้าอะไรต่างๆที่มันอุปกรณ์ต่างๆที่มันขึ้นราคามา มันก็เป็นไปตามกลไกตลาดแต่สุดท้ายแล้วมันมาตกที่ใคร ผมอยากถาม คือผู้บริโภคใช่ไหมครับ แล้วผู้บริโภคคือใคร คือประชาชนทั้งหมดทั้งแผ่นดินใช่ไหม และไอ้ผู้ผลิตเนี่ยมันมีกลุ่มอยู่นิดเดียวที่เป็นนายทุน ทำไมไม่แก้ไอ้ตรงนี้ให้ดี กลับมาโยนภาระทั้งหมดให้กับพวกเรา นี่แหละครับ ที่เป็นปัญหาว่าไอ้พวกนี้เราเลยได้ยื่นหนังสือฮะ พวกที่ไปก็คงจะได้รับทราบแล้วนะครับว่า เราได้ขับไล่มันไอ้3คนเนี่ยให้ออกไปจากการเป็นรัฐมนตรี และ พี่น้องครับ ดอกไม้ของเรากำลังจะบานอีกแล้วครับ กำลังจะบานดอกที่2ดอกที่3ส่วนจะเป็นเมื่อไหร่นั้น ขอให้รออีกนิดนึงนะครับ แต่ผมมีเรื่องอยากจะฝาก พี่น้องนะครับว่าการไปครั้งนี้มันมีบทเรียนอยู่นิดนึง คือพวกข้าราชการเนี่ยเขาเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสั่งหรือตามนโยบาย ของพวกนักการเมือง เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา นะครับเพราะฉะนั้นการพูดจาอะไรต่างๆที่เราไปที่กระทรวงเขาเนี่ยควรจะให้ความ เคารพให้ความอ่อนน้อมอ่อนโยนกับเขาเพราะเขาไม่ได้ทำผิดอะไรละครับส่วนไอ้ที่ผิดเนี่ยก็คือไอ้พวกข้างบนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอบ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสต่อไปถ้าเราจะไปที่ไหนนะครับ ก็ขอให้แสดงกิริยานุ่มนวลอ่อนโยนเพราะอะไรเพราะเราเป็น กองทัพธรรมนะครับ ครับผมขอขอบคุณผมฝากไว้แค่นี้ครับ
ครับขอบคุณคณะเสนาธิการครับ พี่น้อง